ก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม F19 นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็มาต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับที่เรามาขุดสระในนานะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วก็ขุดไม่เสร็จนะครับก็จะเหลือประมาณนี้นะก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนนะครับมาขุดต่อให้มันเสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาขับรถดำนะครับวันนี้ก็จะเอาไปส่งใกล้ๆนี่แหละนะครับส่วนเสี่ยปาล์มก็จะมาเล่นของใหญ่เลยนะครับเป็น10ล้อนะครับเดก้านะครับคันนี้โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราให้เสี่ยปาล์มนะครับย้ายรถแมคโครนะครับประจำที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พี่ขึ้นก่อนแล้วกันนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราเอา6ล้อคันใหม่ของเรานะครับคันนี้ก็ขายนะครับผมใครสนใจก็ทักเฟซมาได้นะครับคันนี้เป็น6ล้อ 3M นะครับผมประมาณนี้นะรายละเอียดก็จะประมาณนี้ สามารถเอาท้ายออกได้นะครับเผื่ออยากย้ายรถไถอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคไป แต่งมาก็พอประมาณนะครับ
ขาย ช่วงนี้ขายเยอะนะครับ
ใช่ครับ ขายอย่างเดียวครับช่วงนี้นะฮะ มา เดี๋ยวให้จอดตรงไหนบอกนะ
วันนี้น่าจะจบนะ EP 2
น่าจะขุดเสร็จนะครับวันนี้ เดี๋ยวขุดเสร็จก็เดี๋ยวเราย้ายรถกลับบ้านกันนะครับย้ายรถกลับบ้าน อ่ะพอไหมพอไหม
ไม่เยอะ ได้
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปถมใกล้ๆนะครับตรงนี้เองนะฮะไอ้ด้านหลังของเรานะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะขับรถไถดันดินด้วยนะครับ
ได้ครับ
เป็นงานเหมานะครับงานเหมาถมบ่อนะครับ คลิปที่แล้วเราเอาดินไปสต็อกไว้ใช่ไหมปาล์ม
ใช่ครับตอนนั้นยังไม่มีงานเลย
ใช่ยังไม่มีแบบ
อันนี้มีคนมาจ้างแล้ว
ออเดอร์สั่งดินเข้านะครับ เมื่อวานเราขับคันไหนนะปาล์มไอ FRR เนาะ
ไอ้ ใช่
วันนี้เปลี่ยนรถนะครับ
ผมขับคันไหนอะ FPR
รถเยอะจัดเลยอะทุกคนวันหนึ่งนี่ขับไม่ซ้ำกันเลยอะ
ใช่ครับออกใหม่ทุกวันอ่ะ
คิดว่าจะขุดเสร็จไหมวันนี้
เส เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนี่
เดี๋ยวพี่ไปถอย10ล้อมาให้แล้วกัน อันนี้เอาดัมลงยังไงนี่ปาล์ม
ก็ตัวเองครับ
โอ้โห คันนี้แต่งสวยมากเลยครับ เดก้านะครับ
ใช่ครับหล่อทุกคันครับคันนี้
เหมือนหัวมันแบนๆแบบปาล์ม <laughs> ใช่ไหม
ไม่หรอกผมชอบแบบนี้มากกว่าไอ้หัวเดิมที่ผมเอามามันใหญ่เกิน
เอาเหรอ โอ้โหทำไมรถพี่ใส่เยอะจังวะ
เต็มแล้วครับมาเลยมาเลย
ใส่โคตรเยอะนะครับแบกโคตรเยอะเลย6ล้อเรา
เจ้า SM นะทุกคนนะ SM
ปาล์มยกพุ่งกี่ขึ้นหน่อย โอเค
กระบะโคตรสูงอะครับเนี่ยกระบะพ่อ
ใช่กระบะสูงมากเลย
เอาไว้วิ่งปาล์มนะทุกคนนะ
ทรงใต้ใช่ไหมนี่
วันนี้เอามาขนดินหน่อย
กระบะ
ใช่ครับ
ทรงอะไรนะทรงใต้ โอเคเดี๋ยวพี่ไปเทก่อนนะ
โอเคครับ
เพราะว่าต้องขับรถไถด้วยนะครับ
ชิบหายเลย ช่วงนี้ก็ คนงานไม่พอนะทุกคนนะ คนขับไม่พอ
คนขับไปรับใช้ชาตินะครับคนขับเอ้าชิมหายละชนกองดิน
จะไม่พออยู่แล้วไปอย่างซิ่งเลยนะเมื่อกี้อะ แป๊บไป
ใครอ่ะรถพี่เหรอ
พี่ไม้เนี่ยแหละ <chuckles>
ปั๊มแล้วไม่ถมไอ้ด้านในก่อนเหรอหรือว่าเราเทแล้วก็ดันไป
ผม เทแล้วก็ดันไปครับ
เออมันลงไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ 3เที่ยวน่าจะหมดไอพี่ไม้ดูทรงแล้ว
โอเคไม่เป็นไรพอดีพอดี
ผมเอาไปเต็มกล่องเลยนะ
ได้ พอดีแหละเดี๋ยวพี่ขับรถไถดันรอ
โอเคครับ
ใส่ดินมาเยอะเหมือนกันนะครับ รถดำเรา
จะได้ดันเต็มที่อ่ะ10 ล้อไปเท
ผมยังต้องถอยแบบเข้าไปเทลึกๆหน่อยอ่ะปาล์ม
ได้ครับ เสียงสตาร์ทรถไถมาถึงนี่อ่ะบอกเลย
ใช่ไหมดังไหม
โคตรดังอ่ะ กำลังไปครับ
แป๊บๆเดี๋ยวพี่ดันกองดินตรงนี้ก่อน
เงียบกริบเลยนะทุกคนนะ
กำลังดันดินอยู่ปาล์ม มาได้เลยครับ
ตัวกดตัวบีได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
มาแล้วมาแล้วเดก้ามาแล้วมา ไม่ใช่ขุดบอร์ดจะเสร็จแล้วเหรอ
อีกเที่ยวน่าจะหมดอ่ะอีกเที่ยวหนึ่ง
โอเคไฟน่าจะพอดีหรือเปล่าแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ทำตรงนี้ให้ มาเลยมาเลย มันถ่ายหญ้าตัวนี้ทิ้งได้ไหมอ่ะ เฮ้ยถ่ายได้วะถ่ายได้
ได้ ได้
หรือเปล่าเฮ้ยถ่ายไม่ได้
ไม่ได้ไหม ได้ยังอ่ะ
เอาเลยเอาเลยดำเลย ดำเลยดำเลย หาเรื่องติดอีกแล้วดูดิ โอ้โหทำไมกองใหญ่จังเลยวะ
รถ ดำใหญ่เนาะ ไปแล้ว
ปาล์มเอาให้เสร็จแล้วนะปาล์ม
ได้ครับผม
ไอ้เที่ยวเนี้ย
โอเคโอเค กลับยังไงว่าตกร่องน้ำนี่ <laughs> รถอีซูซุ พวงมาลัยฮีโน่นะทุกคนนะ
โอ้ปาล์มดันไม่ไปเลยว่ะปาล์ม มันต้องดันไปทีละนิดอ่ะ โอ้โห ดันยากมากเลยว่ะดันยากมาก
ดันได้ไหม
ขนาดรถไถใหญ่นะเนี่ยดัน ยังจะไม่ไปเลย
<laughs> สู้ๆครับรถไถ น่าจะปิดบ่อแล้วนี่ เหลือนิดเดียวแล้ว อยากได้แมคโครใหม่พี่ไหม
ซื้อครับ
แต่แมคโครเต็มบ้านเลยนะขับไม่หมด
แค่นี้ยังจะขับไม่หมดเลยปาล์ม
<laughs>
รถไถรถไถรถไถขาดแคลน
รถไถรถไถ
รถไถรถไถ
รถไถอ่ะ
ใช่ใช่
นึกว่ารถไถรถไถ
โห ไม่ไป
ได้เสร็จยังอ่ะเพราะว่าดันไม่ไปเลย
ยังใกล้แล้วแหละมาได้เลยปาล์มมาได้เลย
ยังไม่เต็มเลยเนี่ย
จะเสร็จแล้ว เอามาให้หมดเลยนะนั่นน่ะเอาเท่านี้เสร็จเลย
ครับผม ได้
โอเคพี่ดันเสร็จแล้ว
น่าจะไม่หมดนะพี่ไหม เหลือนิดนึง
ไม่เป็นไรปาล์มลบเอา
เดี๋ยว เอาไอ้ปิดปากบอกก็ได้
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวปาล์มมาเททิ้งไว้เลยนะ
โอเค
ไปเดี๋ยวเราปิดงานเลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่เอารถไถกลับนะปาล์ม
ครับผม
ไปขับหกล้อกลับนะฮะ
ยังไม่โกผมอ่ะ
อะไรนะ
ไม่โกผมอ่ะเอากลับไหม
ย้ายกลับไงย้ายกลับ ใช่
ได้เดี๋ยวผมปิดงานแป๊บนึงขุดปิดงานแป๊บ มาขุดสระเหมือนขุดหลุมขี้ให้เขาอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ <chuckles>
ทำไมรถไถมันขับ smooth จังเลยวะไอเวลาให้ AI ขับอ่ะ มันขับดีมากเลยนะ
พอขับเองแล้วไม่รู้ยังไงอ่ะ โอ้ คนขับพี่ไม้ขับเร็วมากเลย
ใช่ไหม <laughs> อย่างซิ่งอ่ะ
มันเหยียบอย่างเดียวอ่ะ
ดูดิดูมันขับมาดิ
เดี๋ยวพี่ไม้มาขับเทรลเลอร์ด้วยนะครับ
เทเลอร์อยู่ไหนวะเจอแต่หัวลาก
เอารถไถไปบ้านก่อนก็ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวเรากลับพร้อมกันไง
มันขับไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดเหรอ
เรื่อง10 ล้อผมอีก
10 ล้อไอ
ก็เดี๋ยวเขาค่อยให้ขับตามก็ได้
อ้าวทำไมรถไถพี่เข้าป่าแล้ววะ
เอาหกล้อออกหน่อยครับ ได้10 ล้อ10 ล้อ
ชิบหายแล้ว
เสร็จงานนะทุกคนนะ
ไป เดี๋ยวบันไดลงให้
จะไม่คิดตังค์ด้วยนะเดี๋ยวผมไปเทดินแป๊บนึง
ได้ ให้พี่เอาแมคโครขึ้นรอไหม
30,000อ่ะ <chuckles> เดี๋ยวผมมาขึ้นเองก็ได้ โอ้เขาดันเรียบเกินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่เต็มเลย
โอเคประมาณนี้ ไอ้ปาล์มพี่เอาไอ้รถแมคโครขึ้นแล้วนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวมาถ่ายปกรอแล้วกัน
ประตูก็ไม่ปิดนะ <laughs>
ฮะ
ประตูก็ไม่ปิดอ่ะไม่โก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไอถ่ายรูปก่อนไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน กลับบ้านนะฮะ ปาล์มแต่ปาล์มหลบก่อนนะ ประมาณนี้ นี่มันหัวเด้งนี่หว่า มาครับมาครับเดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับ ก็เดี๋ยวปาล์มให้รถไถขับตามท้ายด้วยนะเวลากลับ
โอเค ไม่เดี๋ยวให้สิบล้อขับตามหัวลากไปก็ได้นะ
ได้เดี๋ยวปาล์มก็ขับไอ้
กด กดอันไหนพี่ไม้ กดยังไงอ่ะ
Control F แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อน
ทำไมไม่ได้วะ
อ๋อทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ แป๊บนึง โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง โอเค
ถ่ายด้วยครับ
แป๊บนึงปั๊ม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอ้ย <laughs> กำลังได้มุมเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวถอยไปใหม่แป๊บนึง โอเคได้แล้วแหละ ได้อยู่ได้อยู่
ออกครับออกครับหกล้อออกครับ
ได้อยู่ได้อยู่ เราแทรกอย่างเดียวเลยคันนั้น แล้วไม่ยอมหลบด้วยนะ <laughs> ไม่ยอมหลบด้วยนะ นั่นแหละถอยอีกครับถอยอีกถอยอีก โอเคไป
แล้วผมอ่ะพี่บ่าวยังไม่ได้รูปเลยนี่ เดี๋ยวผมแทนที่เองมา
มา เดี๋ยวขึ้นมารอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้10ล้อไอ้ขับตาม6ล้อก็ได้ปาล์มเดี๋ยวเองก็ขับไอ้เทรลเลอร์กลับ
โอเค แล้วรถไถอ่ะ
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ขับเอง มารถไถก็ให้ขับตามไอ้เทรลเลอร์
โอเค กดยังไงผมกดไม่เป็นเลยเนี่ย
control ขวา F
ต้นขวา
ใช่ control ขวา F
ไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่ เนี่ยพี่ยังได้เลยเนี่ย ได้ไหม ไหนดูดิ
ไม่ได้ หรือว่าต้องกดไปขึ้นคันไหน
มานี่มานี่ เอ็งสตาร์ทเครื่องยัง
สตาร์ทอะไรนะคันไหนอะรถไถเหรอ
ไม่คันเนี้ยใช้รถไถด้วย มานี่มานี่เดี๋ยวทำให้ดู control ขวา F อ๋อมันไม่ได้เนี่ยว่ะเองต้องเอาหัวลากขับตามรถไถแล้วแหละมานี่มานี่
เอาขึ้นหกล้อพี่ไหมเอาขึ้นหกล้อไป
โมมันใหญ่ มานี่มานี่นี่เดี๋ยวทำให้ดู ได้แล้วอ่ะเองขับรถไถกลับทีนี้
ต้องตีวงให้ด้วยให้มันด้วยไหมนี่
ใช่ใช่
ดูนะเขาขับยังไงนะทุกคนนะดูนะ
เอาทำไมเสียงรถไอ้อันเนี้ยมันไม่ดังแล้ววะ
รถอีแต๊กเหรอ
เออ เสียงรถสูบน้ำอ่ะ
เฮ้ยมาได้ว่ะ <laughs>
เองได้ปิดไอ้กราฟิกไว้ไหม
เนี่ยของผมก็ดังนะ
พี่ไม่ได้ยินว่ะ มาได้ไหมน่ะอยู่ไหนอ่ะ
เสียวยังเลยให้ลูกน้องขับนี่เสียวยังเลย
<laughs> แล้วทำไมมาซิ่งกันเลยวะดูดิ <laughs> อย่างซิ่ง
<laughs>
ไปไปไปเดี๋ยวเราเอาไปที่บ้านไม่ต้องเอาลงนะปาล์มเอาไว้งั้นแหละ
โอเคครับ
เดี๋ยวเรา ไปปิดคลิปที่บ้านกันปิดงานปิดงานไม่ใช่ปิดคลิป
เออมันมาเหมือนจะคว่ำมาเลยพี่ไหม
คว่ำไหมอ่ะ
<laughs> ไม่คว่ำไม่คว่ำเกือบไป ความแล้ว <laughs>
อ่ะของพี่มาถึงบ้านละ
จะเลิกความแล้ว
ไปความที่ไหนอ่ะ ที่ไหนวะ ชิบหายแล้วไอ้ปาล์ม มาขับมาเองขับหัวลากมา
โอเค ไม่ได้เรื่องเลยคนนี้อ่ะ ต้องไล่ออกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ โอเคมาถึงบ้านละ โอ้ยชนหกล้อว่ะ มาแล้วมาแล้วแมคโครมาแล้วนะครับปิดจ็อบนะครับปิดงานนะครับ เสร็จละเสร็จสิ้นภารกิจ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ไปทำถนนต่อเนาะ
ใช่ครับ ยังค้างงานอยู่เลย
โอเคปามไปเดี๋ยวเราปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับไป